สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้จะพามา ทำข่าอ่อนกันนะคะ ค่ะข่ากอนี้ค่ะ ขึ้นกันแน่นขนาดเชียวนะคะ ดูสิคะ เดี๋ยวจะตัดให้เหลือประมาณ ห้าถึงสิบ ต้นนะคะ ตัดเฉพาะต้นแก่ๆค่ะ เพื่อกระตุ้นให้ต้นอ่อนเขางอกมา ถ้าเราตัดเสร็จแล้ว เราก็ใส่ปุ๋ยขี้ไก่หรือปุ๋ยขี้วัวนะคะ แล้วก็กลบทับด้วยขี้เถ้าแกลบสีดำๆนะคะ แล้วก็รดน้ำทุกวันค่ะ มันจะกระตุ้นทำให้หน่อใหม่เกิดออกมาแล้วเราจะได้กิน ข่าอ่อนกันนะคะ เดี๋ยวลงมือทำกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะตัดต้นข่าให้ชิดกอเลยนะคะ ตัดตรงนี้เลยนะคะ ตัดไปเลยค่ะ ไม่ต้องเสียดายนะคะ เพราะออกใหม่ๆนะคะ ตัดไปเลย เดี๋ยวของใหม่ก็ขึ้นมา ค่ะกอนี้ไม่เคยตัดแต่งเลยนะคะ จะเห็นได้ว่า ต้นขึ้นมาเบียดกันแน่นเลยค่ะ ตัดไปเยอะมากๆเลยก็เหลือไว้เนี่ยค่ะ ประมาณสิบกว่าต้น จริงๆต้องตัดออกอีกนะคะ เนี่ยดูหน่อที่ขึ้นมาใหม่นะคะ มันก็จะไม่ค่อยสมบูรณ์ค่ะ เดี๋ยวเราตัดแต่งคราวนี้แล้ว กอใหม่จะใช้ไรกว่าเดิมนะคะ อันนี้พอเราตัด ตัดต้นออกไปบางส่วนแล้วนะคะ เราก็ใส่ปุ๋ยค่ะ แต่ว่า บ้านสวนเพิ่งใส่ปุ๋ยขี้ ขี้วัวไปนะคะ ปุ๋ยคอกแห้งๆอะค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ใส่ปุ๋ยละ พอใส่ปุ๋ยแล้วเราก็จะใส่แกลบดำปิดอีกชั้นหนึ่งนะคะ และเราก็ได้ ต้นข่าที่พร้อมจะออก ข่าอ่อนให้เราใหม่นะคะ สวยงามมากค่ะ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะคะ